อันนี้เมื่อตอบแล้ว
เดี๋ยวตอบเลย
ต่อเลยต่อเลย
เซฟขาแดง เซฟขาแดง
สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
ไฮเกโดฮือเฮโอไฮฮาฮือเฮสวัสดีครับผม เฮ้ยอย่าเขิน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 วันนี้ต้องบอกว่าคุณหน้าคุณตาแน่นอนเพราะหน้าเหมือนกัน วันนี้จะเป็นศึก special นะครับทุกคนศึกสายเลือดฉันคือใครใน One Piece อ่าแนะนำตัวก่อนผมใจร้าวลูกคนที่สองครับ
ผมใจร้าวลูกคนที่หนึ่งครับ
ใจร้าวลูกคนที่สี่
ใจร้าวลูกคนที่สามครับ
อ่าผมแนะนำให้อาจจะเขินกันนะครับอันนี้พี่ผมนะครับชื่อมาร์คนะครับผมส่วนนี้คนเล็กสุดอันนี้โผล่บ่อยมินนี่ไอ้นี่ก็โผล่บ่อยชื่อเมิร์ดนะครับผมก็คือ <laughs> ไม่โผล่คนเดียวกติกาตามนี้
กติกาก็คือแต่ละคนจะได้แผ่นป้ายฮีโร่บนหัวตัวเอง เริ่มถามคนละหนึ่งคำถาม สลับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตอบได้
แต่ว่าเราจะเพิ่มเราจะเพิ่มกติกามาก็คือถ้าเกิดใครตอบมั่วตอบผิดโดนเขียนหน้า
และวันนี้ไม่ใช่การเล่นแบบธรรมดาเพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ครั้งแรก
โอ้โห
เออร้อย
ใจร้าวเคยบอกว่าโอวัลตินคือช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุด
เอ้ยเชี่ยนี่แม่งจำได้ด้วยว่ะเชี่ยของจริงเนี่ย
ใครบอกนะ
โอวัลติน X One Piece นะผมคือผมชอบเถียงกับน้องว่า
อร่อย
เอ๊ะมันคนละรสกันนะเนี่ย
เวลามันไปซื้อพวกช็อกโกแลตข้างนอกอ่ะแบบเชี่ยรสชาติอย่างนี้นะกูกลับไปกินโอวัลตินดีกว่า เราถ้าพร้อมแล้วลุยเลยดีกว่า ประเด็นประเด็นอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นการรับน้องครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะ
ยากอ่ะของตัวเอง
scope ให้ก่อนเข้า Grand Line ก่อนในรอบแรกมีได้สองรอบรอบสองนี้ไม่มี scope นะปล่อย flow เลยปล่อยแบบมึงตายทุกภาคแต่อันนี้เอาภาคก่อน Grand Line ก่อนเอาเริ่มจากใครก่อนดิไอ้เมิร์ก่อนแล้วหมุนมาขวามา
กินผลปีศาจไหม
ไม่กิน
เฮ้ย
วิ่งคิด scope ดีนะ
ไม่กินเหรอ
ไม่กินไม่กินไม่กินแต่
แล้วถ้าไอ้มี่ทายถูกกูให้กระทืบเลย
<laughs> โคตรยากอะของพี่
เพราะว่ากูยังไม่รู้เลยมันคือใคร
มีเอาจริงนะกูดูไม่ออกเลยสองตัวเลย
กินผลปีศาจ
ไม่ก๊อปปี้เลยนี่หว่าไม่กิน
ถ้าเรายังดูไม่ทันเลย
ไม่กินไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กิน
คนนี้เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
อืมมันมันมันไม่ได้ระบุชัดเจนอะดิ
non binary
เชียเดเดม
อยู่ในช่วงเกาะเงือกป่ะเกาะเงือกไปถึงพวกอารอน
กล่องเงือกบ้าเลย
ไม่ถึงไปถึงว่าแก๊งอารอนแก๊งอารอน
อ๋อเอา ใช่
ใช่
อ้าวเหี้ยสบาย
เชี่ยเข้าเป้ามากอันนี้
เออเชียไม่ของใกล้ยังวะ
แม่งเข้าเป้ามากอยู่ภายในเล่มหนึ่งถึงเล่มห้าหรือไม่
ไม่ใช่อยู่หลัง
โอเค
นี่เป็นไงกูซ้ำหน้าเยี่ยกว่าการ์ตูนนี้
อันนี้อยู่ในเกาะที่มีซันจิหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เกาะที่มี
ขอแล้วขอให้ถามคำถามเดียว
คำถามเดียวไอ้ยังไม่มีแถมด้วยเนี่ย ตัวนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มใช่ไหม
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่ อยู่ในกลุ่มอารอนหรือเปล่า
ใช่
ดู
ฮ่าฮ่ากูรู้แล้ว
เชื่อเฮมอยู่ในกลุ่มหมวกฟางไหม
ไม่อยู่ใครกูโอ้โหไม่กล้าเอากลุ่มโปรไฟล์มาใส่ใช่โง่เกิน
ไม่ใช่ มันไม่มีใครใส่หรอกง่ายเกิน
อยู่ในตอนเกาะอุซบไหม
ใช่
อยู่
อุ้ย
เข้าเป้า อันนี้เข้าเป้าเลย
ไอตัวนี้นี่
โอ้โหต้องบอกชื่อเหรอถ้าตอบอ่ะ
บอกลักษณะก็ได้บอกลักษณะได้
ไม่มึงมึงมึงตอบชื่อได้มึงก็ไม่ถูกอยู่ดี
โอเคอ่ะกูไม่น่าไปขำคนอื่นสินะขอลอกคำถามก่อนกินผลปีศาจใช่ไหม
โอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วยอีก
ไม่ถูกสักอัน
นี่นาย
มึงเมื่อกี้มึงเก่งเลยพี่
เป็นสัตว์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คิดว่าเป็นตัวอะไรต่อ
เออ
ไอไอที่เป็นวัวทะเล
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งอันนั้นแม่งถ้าใส่หัวไปนี่แหวกจัดเลยนะ
อ๋ อ
เป็นคนใช่ไหม
ใช่ไอ
ใช่
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ถามว่ามันเป็นผู้ชายหรือ
มี่แม่งไม่มั่นใจมึงดูหน้าไอมี่
เอาจริงนะถ้าเมื่อถามกว้างกว่านี้แม่งตอบตรงเลยเว้ยมันแบบนิดเดียว
ผู้หญิงวะ น่าจะถามผู้ชายหรือผู้หญิง
เอาไว้รอบหน้าไม่ถามแล้ว
ผู้ชายใช่ไหม
นอนไปได้
ไม่ใช่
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 รู้แล้ว
ไม่ไม่ใช่ผู้ชายมัน
มันไม่มีเลยนี่หว่า
ไม่เหลือแล้วนะมันไม่เหลือแล้วนะ
ดูหน้ามี่คิดว่าอย่างมันจะรู้
เหลือเหลือเหลือ
ไม่รู้
เหรอ
เหลือเหลือเหลือ
ไม่รู้
ดูว่าใช่ตัวนี้แน่ๆอยู่ในภาคบาร์กี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไอ้ที่ถ้าอยู่ภาคบาร์กี้คือรู้เลยนะตัวอะไร
เป็นสี่ตัวเมนที่สู้กับกลุ่มลูฟี่ป่ะ
ก็ใช่อยู่
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
สี่ตัวเมนมีใครบ้างวะ
เอาอันนี้เอาจริงนะถ้าให้มาถามขนาดนี้แล้วตอบได้ช้ากว่าไหมเนี่ยพิจารณาตัวเองนะอ่ะคืออันนี้ตรงสุดละ
คือคือตอนแรกจะถามเข้าเป้าเลยไงแต่นึกอะไรไม่รู้อะตอนแรกถามว่าอะไรไอตัวนี้มีสีอะไรสีผิวแต่กูตอบเพราะแม่งสีผิวคล้ายๆกันหมดเลย
อยู่ในภาคซันจิใช่ไหม
ใช่
ใช่
นี่เอาหน้าตอบเลย
โอ้ยเหี้ยเอาอ่ะ
ตอบเลยถ้างั้นอะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอต้องรอถามแล้วต้องรอ
เอาตอบได้เลยเหรอไม่ได้เดี๋ยวเออ
อ๋อถามอีกเมียอุซปใช่ไหม
เออ
ชื่ออะไร
จะรู้ไหม
เมียอุซปเหรอ
ลองเดาลองเดาลองเดา
อุซปไม่มีเมีย
ก็อุซปเขามีแฟนที่เขาป่วยอยู่ในบ้านไง
อ่ะครับคำตอบท้ายครับ
ที่เป็นคนรวยไม่ใช่ยังไม่ตอบถามป่วยไหม
เอาเอาถามเหรอ
ทำไมคำถามมันถามอยู่
ถามว่าเขาป่วยไหม
ถามว่าเขาป่วยไหมใช่
ใช่
ป่วย
ช่วยรู้ชื่อ ไม่รู้ชื่อ
เออยิ่งยากแต่ว่า
คังงูยะไง
จำชื่อไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไหนบอกว่าไหนบอกว่า
ไม่เรามาพูดคังงูยะเรานึกไม่ออกอีกเหรอ
คือว่าไอ้ไหมไม่มีทางถูกอย่าอย่าว่าแต่นึกชื่อเลย
ถ้าไม่มีทางถูกแสดงว่ากูต้องโดนเหมือนตอนดาบพิฆาตอสูรแน่นอนแต่ว่ามันไม่ใช่คนมันต้องเป็นเหี้ยแล้วอย่างเป็นคนใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่
เรียบร้อยโดนโดนกูละโดนกูละ
โห
ชอบทำปากจูใช่ไหม
ไม่ใช่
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 เอาก็เหลือสามตัวแล้ว
ตัวที่คุยกันก่อนหน้านี้แน่นอนเลย
ตัวที่มันสู้กับไอเนี่ยไอปากจูมันสู้อูซบทุกคน
อันนี้ อันนี้เมื่อตอบแล้ว
เดี๋ยวตอบเลย
ต่อเลยต่อเลย
เซฟขาแดงเซฟขาแดง
เซฟขาแดง
ฮะ
ไม่ถูกเหรอ
มึงเอาปากกามาดิมึงเอามาดินี่กูชอบความมั่นใจ
อะไรถึงเป็นเซฟขาแดง
เออทำไมเสื้อขาแดง
ไม่กินหมดปีศาจเป็นคน
เออ
อยู่ภาคซันจิ
แป๊บนึงนะภาคสจิเยอะมากเลยนะ
แม่งไม่กินผลคนเลยเฮีย
ไม่ใช่แค่นึก
ภาคสจิไม่มีใครกินเลยนะ
แค่นึกว่ามันน่าจะเอาตัวหลักของภาคมาไง
อ่างั้นไม่เป็นไรตอบแบบไม่มีการวิเคราะห์อะไรเฮียเรียบร้อย
เดี๋ยวคนอื่นตอบก่อนนะเดี๋ยวให้พี่ตอบก่อน
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้พี่
เดี๋ยวแพ้
เดี๋ยวทีนึง
เดี๋ยวแพ้อะไรเงี้ย
ไป
เชี่ยตึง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 
เย่
เออคิโกะ
อ้าวตามพี่ละตอบไหมครับ
เป็นคนที่ให้เรือกับกลุ่มลูฟี่ใช่ไหม
มึงจะถามเพิ่มอีกเพื่อ
ใช่ อาเฮียอะไรตอบไม่ได้
มึงจะถามเพิ่มอีกเพื่อ
อดตอบวนใหม่
คำถามที่เราที่ถามไปอะคือไม่คือคำตอบแล้วไอ้ที่ไม่ถามต่อ
แค่ มึงป่วยมึงยังไม่ยัดอีกเหรอวะ
ตอนเนี้ยไม่ใช่ตัวละครป่วยแล้วมึงก็ป่วยพี่ มันเป็นสิ่งของใช่ไหม
ไม่ใช่
สิ่งของตัวอะไรเป็นสิ่งของ
คาเต้ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
อีกอีกสองตัวเดี๋ยวก็ครบเออตอบตอบเลยครับ
อย่าบอกว่ามันคืออาลอง
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตอบผิดไปแล้วแล้วแม่งเสียความมั่นใจชิบหาย
เสีย self เลย
เสียความมั่นใจชิบหายเลย
แต่ใกล้แล้ว
อยู่ในกลุ่มเชฟหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เชี่ย
เฮียตอบไม่ได้หรอกเอาจริงๆเนี่ย
อุ้ยยังไม่ได้ขิง
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วนี่รู้แล้ว
ง่าย
ตอบ
เดี๋ยวรอคำถาม
ก็คือเรื่องมันอยู่ในเกาะอุซบที่อุซบอะตอนแรกมีผู้หญิงที่เขาแบบเป็นคนรวยอยู่ในบ้าน
นี่ นี่มันดูจริง
แล้วเขาก็ป่วย แล้วอุซบก็เลยไปเกาะผู้หญิงกิน
อุซปก็เลยไปเกาะผู้หญิง อ่ะจริงเหรอ
อุซบเลยชอบไปเล่นกับผู้หญิงคนนี้เพราะว่าไปเล่าเรื่องโกหกผจญภัยให้ฟัง
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโหแม่งแม่นจริง
คือตัวจริงนะเนี่ยตัวจริง
เออ
แม่นจริง
ตัวจริง
แม่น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 นะแม่น
เออแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยแบบโอ๊ยชอบอุซบมากเพราะว่าอุซบเป็นคนดีเรามารู้ทีหลังว่าอุ้ยอุซบโกหกแล้วสุดท้ายก็เขาทะเลาะกันสุดท้ายผู้หญิงให้เรืออุซบเพราะว่าบ้านรวยแล้วลูฟี่ก็เลยได้เรือไปครั้งแรก
ใช้ได้ใช้ได้ เรือชื่อ
นี่
แม่ดีจีแม่ดีจีแม่ดีจี
อะไรนะแมรี่เจนไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนมาจากไหนวะ แล้วตอบตอบแมรี่เจน
ขอตอบว่าเขาคือเมียเก็บของอุซบ
โอ้โหเก็บด้วยเหี้ยโอเคถามชื่อไปครับไม่ได้อะไรถูกต้องแล้วโอ้
ไม่ได้แหละแล้วบอกตอบไม่ได้
เฮ้ยไม่ทำไมนึกชื่อไม่ออกอะเห็นไหมอะ
นึกไม่ออกชื่ออะไร
คายะไง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีเลยแบงค์เลย
ก็เลยบอกคังงูยะไง
ไอ้จะขยะออกเลยไอ้เหี้ยบีมันรู้ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมมันออกกันหมดเลยวะ
ประเด็นเลยนะไอเนี่ย
ไม่ใช่นะนี่ดูภาพพี่ไม่รู้นะ
รู้ป่ะตอนแรกตอนแรกคิดว่าใครรู้ป่ะแม่อุซบแต่ลืมไปแม่อุซบมีจมูก
ใช่แต่อันนี้ต้องขยายความก่อนเพราะว่าเดี๋ยวบางคนว่าเขาบอกว่าดูผิดมันไม่ได้โกรธอุซบเพราะว่าอุซบโกหกแต่มันโดนไอ้คูโรปั่น
คุโรฮาโดปั่น
โอ้ปันหัว
อ่าปั่นหัว
คุณคุณเราคู่คนไหนรู้เปล่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตัวที่มีดาบที่นิ้ว
มันน่าจะห้าเล็บไม่ใช่เหรอมันมีแค่สองไม่มันเป็นสอง
มันต้องสัมภาษณ์นี้ไม่ใช่เหรอวะ
อะไรวะ
ดาบที่นิ้ว
โอเค
อะไรอะไรเวลามันดันไว้มันดันยังไง
ไม่ใช่เว้ย
เดี๋ยวคำพูดต่อ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันดังโตอะไรเหี้ยมันดันได้ยังไงนี่ท่า signature เลยนะ
เวลาดันดันได้ไง
ไม่
พอแล้ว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 
อันนี้นิ่งเว้ย
โชว์โชว์กันดิโชว์กันดิโชว์กันดิ โอ
เฮ้ย
้ รู้ทุกเรื่องเลยยังเป็นเรื่องตัวหลัก
อ่างั้นผมขอถามว่ามันเป็นเรือใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอโก้ยเวลี่ไม่ใช่เหรอ
ดึงปากออกมาได้ใช่ไหมดึงฟันออกมาได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่
ใช่
อ๋อ
ไอคนคิดนะมึงคิดไม่ได้ไงเอาตัวเมนมาลง
ซันจิให้ข้าวกินใช่ไหม
จะตอบอีกเหรอ
ไม่ใช่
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 เฮ้ย ไอ้เชี่ยตัวอะไรวะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
จริงๆมันกินนะครับทุกคนมันกินกันสามรอบอ่ะซันจีสองรอบเชฟขาแดงหนึ่งผมขอโทษ
ไม่ใช่เรือด้วยก็แสดงว่าแล้วแม่งบอกไม่ใช่ผู้ชายแบบเหมือนจะไม่ใช่ผู้ชายเหรอเป็นสัตว์ใช่ไหม
ใช่
ใช่
โดนกูไอ้เหี้ยเอาตายละ
อารอน
โอเค
เอาถูกไหมถูกไหมไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
คือคิดไปไกลเกินเนี่ย
ที่กูคิดถึงวัวทะเลแล้วแม่งเอาอารอนมาด้วยนะมึงเอาตัวเมนมาต่อโอ้โห
ตอนนี้สองคนแล้วอันนี้อันดับหนึ่งอันดับสองอ่ะเมิร์ดถ้ามึงยังตอบไม่ได้อีกก็
มีฮอก
อ่ะ
ไม่ดูอีกเหรอวะอะไรวะ
อ่ะ
เอาจริงนะไอ้เบิร์ด
อ่ะกูอ่ะกูเอาดาวให้มึงเลยเอาไป
อะไรวะ
กูบอกว่าอย่าคิดเยอะ แป๊กสุด
ไม่
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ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 เวลาเล่นเกมแบบเนี้ยคนจะชอบคิดว่าอุ้ยแม่งดูไม่ยากนะพอมึงมาเล่นเองอ่ะมันตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นอันนี้ของผมใช่ไหมตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นสัตว์แสดงว่าตอนนี้มันเริ่มตรงละในก่อนแกลายสัตว์จะมีไอ้วัวทะเลไอ้หมาไอ้สิงโตผมขอตอบครับ
เอาปากกามาเร็ว
ฉันอยากจะบอกว่ามินนี่ฉันขอบคุณแกมากเพราะฉันได้รู้แล้วว่ามันคือตัวอะไร คำตอบก็คือเจ้าทะเลที่กัดแขนแช่งครับ
นั่นไงว่าแล้ว
เอาจริงๆนะไอ้ที่มินิใบอ่ะมีความใกล้เคียงนะแต่ไอเนี้ยตอบเหนือกว่าอีก
เออแต่ผิด แต่
เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
รู้ป่ะนี่ฉากนี้เกิดขึ้นตอนไหนตอนที่หนวดขาวเอามีดแทงลูฟี่
โอ้ตายโอ้โหนี่แม่งยังไงเลยที่ดูเขา
แล้วไม่เป็นไร
แทงที่เราทะลุเลย
เป็นโจรสลัดไหม
เป็น
เป็นโจกตากู ข้ามเลยไอ้เหี้ยกูต้องตอบได้ก่อนมันเจ้าแห่งทะเลไม่ใช่หมาไม่ใช่สิงโตไม่ใช่อยู่ภาคเกาะเงือกใช่ไหม
ฮะ
ใช่
ไม่ใช่ตัวไหนมัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โดนฉีดยา
อ๋ออ๋ออุ้ยรู้แล้ว
เดี๋ยวมันต้องเฮียไม้ถามแล้วมาใบ้
กูเกลียดมึงไว้พี่พอมึงตอบได้มึงรู้ทุกอย่างเลยนะโดนฉีดยาคืออะไรวะ
ไม่ไม่แล้วเดี๋ยวว่า
เป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่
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 ไม่ตัวอะไรวะไม่นึกไม่ออกจริง
ไปไม่ได้ ไม่ใบ้อะไรก็เป็นคำตอบ
ไม่เออไม่อะไรก็เป็นคำตอบอะของมึงมันมันง่ายมากเลย
ใบ้อะไรเป็นคำตอบ คือที่จริงอ่ะมันพลาดตรงไหนรู้ป่ะเอาพูดงี้ดีกว่าท่องมาเกือบครบแล้วแต่แม่งขาดตัวเดียว
เออเนี่ยใบละพอละตากูละเออ
เออแค่นี้แหละ
ไม่นึกไม่ออกจริง
นึกออกว่ามันไล่ทุกคนครบแล้วอ่ะ
เออ เนี่ยคือคำใบ้ที่ดีที่สุดแล้ว
ที่ที่โคดกับเฮียไม้อีกไอ้ไม้ก็ง่ายนะที่จริง
อุ้ยไม่ง่ายทุกคนเลยพอตอบได้เออใบ้ใบ้หน่อยใบ้หน่อยใบ้หน่อย
เดี๋ยว ถ้าใบ้อีกเหรอมีบันได
โอ้
โอ้โห
เป็นแก๊งคูโรใช่ไหม
ไม่ใช่
นึกว่าเป็นไอแมวสองตัวแล้วเนี่ยนึกว่าคู่กันอะ
ไม่เดี๋ยว
ไอ้นั่นมันคนเป็นแก๊งกินข้าว
แก๊งกินข้าว
อยู่ในซันจิเลยอยู่ในซันจิเลย
ประเด็นประเด็นประเด็นมีคนทำหน้างงอ่ะ
เอาไงเอาตัวมีอีกตัวนี้กินข้าวเหมือนกันแล้วเป็นตัวเด็ก
ตอบเลยเองอะ
เชี่ยตัวอะไรวะแม่งนึกไม่ออกคือซันจิให้ข้าวกิน
ใช่
ซันจิมันให้ข้าวกินสองรอบ
ไม่ใช่กิง
ไอ้กิ่งไปกินรอบนึง
ไอ้กิ่งกินรอบแรก
ใครวะแม่ง
และอีกรอบนึงแม่งมากินทั้งแก๊ง
โหถ้าใบอย่างนี้ตอบเลยเหอะ
ตอบใครตอบ
ตอบอะไรอะเข็มฉีดยาตัวอะไรวะ
เข็มฉีดยาบันไดตัวใหญ่
ตอบมา
เข็มฉีดยา
โอ้โห
ไม่ได้ไม่
มัน
เป็นสัตว์
ได้เป็นคนนอนไบนารี่
เป็นสัตว์เออ
เป็นสัตว์ตัวใหญ่
มีคนอยู่กับมันอะคือเป็นสัตว์ที่ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วมีคนอยู่กับมันอะ
ขีดเลยดีกว่า
จริงเหรอลาบูนเหรอ
ใช่
เออลองนึกดีๆใบถูกอะ
ไอ้ที่ลาบูนมันแกลายไม่ใช่เหรอ
มันยังไม่ไปเลยมันยังไม่ข้ามไปเลย
ลาบูคือขวางแกนลายไว้อยู่ไหม
ไม่มันข้ามไปแล้วไม่เจอไม่หรอแล้วมันยืนอยู่พอดี
มันอยู่บนเส้น
มันขวางไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ขวาง
มันชนชนกำแพงแกลายที่ไปต่อไม่ได้ไงหัวมันถึงเป็นรอยมึงแกะออกมาดูดิหัวเป็นรอยอยู่เนี่ย
มันขวางอยู่ไม่ใช่เหรอ
มึงแกะหัวมาดูดิ
ไม่ใช่มันขึ้นเอ๊ะแล้วก็เลื่อนลงมาอ้าวแล้วก็อ้าวเฮียเจอลาบูน
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ว่ามันข้ามไปไม่ได้เพราะว่าลาบู
ให้ลูกเพจไปเอา
เออ
นขวางอยู่อ่ะแล้ว
ไม่ใช่ไอลาบูน่ะมันจะไป
แล้วมันข้ามไปได้
ไม่ลาบูมันเผลอข้ามมาแล้วมันข้ามกลับมาไม่ได้
ได้ เฮ้ยเป็นไปได้อยู่นะ
เนี่ยจำไม่ได้วะ
และผมได้ทำการพิสูจน์แล้วครับทุกคนว่ามันข้ามแกนไลน์ไปแล้วมันอยู่เลขสิบสองก็จริงแต่มันข้ามเลดไลน์ปุ๊บแล้วลงมาแล้วเจอลาบูยืนขวางเออแสดงว่ามันอยู่หลังแกนไลน์ครับไอ้คนทำโจทย์มั่ว
ให้อยู่ไหมอยากรู้
สีทอง
อ๋อเหมือนนึกว่ามันกินผลปีศาจ
แล้วนั่นคืออะไร
จำผิดไอ้ไอ้ปืนใช่ไหม
อืม
เออ
ดอนครีกครับ เชี่ยคือเหมือนนึกว่ามันในนี่กินผลปีศาจ
มันไม่ได้กิน
มันจะกินที่ไหนมันใช้
คือเมิร์ดนึกออกแล้วว่ามันคือดอนคีกตั้งแต่แรกอะแต่ว่าพอบอกว่าไม่กินข้าวอะไม่กินข้าวสองรอบมามันชัดแล้วเ
บัวบัวบัวไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออ
พราะมันมีตัวเดียวแต่เมิร์ดนึกว่ามันกินผลปีศาจ
ไม่ได้กินมันแค่บอกว่ากูเป็นประชายที่แบบว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วกูก็ต่อยต่อยโชว์ทุ่งเบอร์ที่โล
โดนเขียนนี่เหรอหน้ากูมีอยู่แค่นี้
หน้าตาของคนที่ได้ที่หนึ่งนะคะ
ขี้โม้ยมา
มาเริ่มเลยสองหลับตา
โอเค รอบนี้คือเราจะเราจะไม่ scope กันนะทุกคน แล้วก็จับเวลาแค่สิบห้านาทีพอ
โอเคไปงั้นให้ที่หนึ่งนะที่หนึ่งมาเลย
แม่งยากเลยเว้ย
กินผลปีศาจไหม
กินกินผลปีศาจไป
กิน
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 กินอุ้ยเหี้ย
กินผลปีศาจไหม
กิน
กินกินผลปีศาจไหม
กิน
กิน
โอเค
กินหมด
เป็นผู้ชายไหม
ใช่
ใช่ใช้อาวุธเป็นประจำกายไหม
ใช่
ไม่
ไม่
ไม่ใช้
อืมไม่ใช่
เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นตัวดีใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนเฮีย
โคตรเหี้ยเลยโคตรดี
เป็นตัวดีใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เออไม่ใช่แหละ
ที่จริงมันยังไม่ตอบนะว่ามันดีหรือไม่ดี
มึงจะนึก จะนึกเพื่อ
ไม่หมายถึงแบบพออ่านเยอะไงเป็นหัวหน้ากลุ่มไหม
โห
ไม่ปะ
อ่ะ
เคยเป็น
แกน่ะไม่รอดฉันแน่
ตัวใหญ่กว่าคนปกติเปล่า
ใช่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเหรอวะ
แน่นอนจากเล่มน่าจะยี่สิบสี่
เฮ้ยเมิร์ว่ามันงงนะเว้ย
เอ้ยไม่เกินเกินจาก
ใหญ่แต่ไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ต่อว่าเป็นไซส์คนปกติดีกว่านะอันเนี้ย
ไม่ไม่มันมันวัดขนาดถ่ายมาว่าขนาดตัวปกติเอาเอาใครเป็นมาตรฐาน
ลูฟี่
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ไม่ใหญ่กว่าเยอะเปล่าแบบหมายถึงว่าเพราะส่วนมากวัน
ใหญ่กว่า ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่ใช่สามเมตรอ่ะ
พีซมันจะ ไม่ใช่โอ้โห
อ่ะ
เออ
One Piece ที่มันชอบยืนอย่างเงี้ย
เอ้ย อ่ะสลับสลับไม้นะลูฟี่ตัวเท่าประมาณไม่เกินนม
นั่นก็ใหญ่แล้วนะเพราะเพราะว่าถ้าโลกใหม่นี่คือลูฟี่แม่งเหมือนแค่ตาตุ่มของ
ไม่เกินไหลอ่ะไม่เกินไหลนะ
เออไม่ไม่ไม่ใช่
รองเท้าอ่ะ
ไม่ใหญ่
แต่
พวกนี้
ขนาดนั้นอ่ะ
แต่จริงๆถ้าสเกล One Piece เนี่ยทุกตัวมันตัวสูงกว่าลูฟี่ทุกตัวนะมีแค่แก๊งลูฟี่ที่เป็นคนปกติยกเว้นแฟรงกี้อ่ะ
ไม่แต่ว่า ถ้าเองบอกว่ามันถึง
ไม่ไม่ไม่ถูกไม่
รู้ละ
เป็นเป็นเป็นล้านอ่ะ
ง่ายไม่ง่าย <laughs> ไม่ง่าย ไม่ง่าย
ไม่เพื่อเป็นการแบบเข้าใจ
ใช่เหรอ
เออไม่ง่ายไม่ง่าย
นะเออเพราะตัวละครตัวละคร One Piece สเกลมันมั่ว
อยู่หน้าหรือหลังภาคเกาะท้องฟ้า
หลัง
อ้าวแสดงว่ามันโผล่มาหลังเอเนรู
เป็นหัวหน้ากลุ่มไหม
เป็น
เป็นของเฮียบอกว่าเคยเป็นหัวหน้ากลุ่มมาก่อนอย่างนั้นหรืออยู่ในเกาะคนยักษ์ใช่ไหม
เป็น ไม่ใช่
อยู่ในเกาะคนยักษ์
ไม่นึกว่าเป็นไอ้นี่ไงไอ้พวกแก๊งโบกี้ไงเพราะมันบอกว่าเหมือนแบบตอนหลังมันไม่ได้เป็นกัปตันกลุ่มคนยักษ์แล้วอะไรอย่างงี้
โบกี้ ไม่ใช่ไม่
โดนดัดแปลงใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
เฮีย
จะตอบแฟรงกี้แน่เลยจะตอบแฟรงกี้
ตัวต่อไปคืออะไรวะคือตัวอะไรวะ
ไม่ใช่
ซูเปอร์
ไม่ใช่ไอ้อุ้งตีนหมี
คูม้านะ
อ่า
กูมา
อ๋อ
ใช่มันโผล่มาไงมันโผล่มามันโผล่มามันโผล่มา
โอเคตัวใหญ่คูม้าตัวใหญ่เป็นเจ็ดเทพหรือไม่
ไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
เป็นจิตเทพหรือไม่
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยใช่
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
เคยเป็น
รู้แล้ว
เฮ้ย
ก็แย่ละ
เป็นสี่จักรพรรดิใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อยู่ในกองทัพเรือหรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่อยู่
แม่งไกลว่ะ
เป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตายนี่นะมันบอกมันรู้แล้ว
มีพลังทรายไหม
ไม่ใช่
มันน่า
ไม่ไม่ถ้าถ้ามึงจะถามนี่มึงตอบเลยดีกว่า
เขาบอกว่าเคยเป็นเคยเป็นเจ็ดเทพ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ต่อเลยต่อเลย
ไม่ตอนแรกไงบอ
เฮ้ยแต่ถือ
ไม่ใบไม่ใบ
กว่าเคยเป็นเจ็ดเทพ
ถือว่าถือว่ามีความรู้ด้วย
เฮ้ยเอาจริงไอ้บี้นี่มันมันถามเหมือนมันมั่วนะแต่มันมีระบบความคิดอะไรของมันนะกินผลสายโลเกียไหม
เออ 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 ใช่ เชื่อเฮียไหมแม่งเหมือนเหมือนจะได้แล้วนะเนี่ย
กูว่าต้องถามว่า
แอคอย่างนั้นแหละกูก็ไม่รู้กันคน แอครู้ไว้ก่อน
เป็นหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดหรือเปล่า
ใช่
ใช่
เฮ้ยแม่งไข่วะแม่งไก่ใช่ไหม
เป็นหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดหรือไม่
ใช่
ใช่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
มีพลังสายฟ้าไหม
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้แม่งกูว่าแม่งไล่ทีละเจ็ดตัวแล้ว
แม่งเอาแม่งเอาครบไปเหี้ยปัจจุบันตัวละครนี้ตายแล้วใช่ไหม
แม่งเอาให้ครบอ่ะ โอ้ ใช่
ใช่
แล้วหนึ่งนะขอขออนุญาตใส่หมวก
โอ้
ไม่ตอบโดนกู
เฮ้ยยังเหลืออีกสามเหลืออีกสาม
เฮ้ยเอาสิตอบมาสิ
เป็นเป็นเป็นพวกกลุ่มพรรคพวกลูฟี่หรือเปล่า
แต่ ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อุ้ย
ก็ต้องเป็นตัวร้ายเลย
อ่าอ่า
ก็ตีความอย่างนั้นได้
เพราะมันมีแค่สองอย่างเลยนะ
อ่าถ้าถ้าสำหรับตอบถ้าตอบว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่อันบอกงี้เลยก็ได้ว่ามันไม่ได้เจอครั้งเดียวแต่เจอครั้งแรกเป็นตัวร้าย
ฮะ
เออ
เจอครั้งแรกไม่ถูกกันอ่ะ
ใบดิ
เออ
ใบดิอันนี้ถือว่าแจ่ม
เป็นสี่จักรพรรดิหรือไม่
ใช่
โอเคโอเคโอเคโอ
แม่งกูเหลือกูกับมินนี่แล้ว
ไม่เป็นคำถามที่แบบเอ้ย
เคโอเค
คิดไม่ออกเลย
ถามถามวันนี้ก็สโคปก็ได้วะ
นี่
เจ็ดเทพมีใครคิดไม่ออกตอนนี้
กูบอกเลยมึงแค่ไล่เจ็ดคนก็ถูกแล้วมึงดูกูดีกว่า
ตอบเลย
คิดไม่ออกเจ็ดคนมีใครบ้าง
เอาเก่งไม่ใช่เหรอ
มีผลค้างคาวหรือเปล่า
ไม่ใช่
คิดไม่ออกเลย
ฮะ มัดอัคคี
ผิด
ฉันอยากจะมีชีวิตอยู่
ผิด
โปรโตกัส ดี เอส
โอเค
โอ้โหมาครบเลย
ถูกป่ะ
โอ้
ยู
ถูก
ฮูไอ้เหี้ยในสุดกูก็ดึงเชิญกูกลับมาได้
ไม่ใช่ไหมแม่งได้ได้เพราะคำถามว่าเป็นหัวหน้าโจรสลัดหรือเปล่าแล้วแม่งเสือกเคยเป็น
ไม่ไม่ยาก
เออกลุ่มโจรสลัดสเปซหรือสเปซนะ
สเปซสเปซ
สเปซเนี่ยเออเฮ้ยจริงเหรอพี่คิดอะไรแล้วไม่คิดไม่ต้องสักตัวเลยแล้วพอพอเป็นสายโลเกียปุ๊บ
ไม่ตอนแรกคนอื่นบอกว่าไม่ใช่แต่มันเคยอะมันเคยเป็นเลย
มันเคย
เออได้ใส่อ่านเลยกินโลเกียปุ๊บเคยตายหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
รู้เลย
ตัวเป็นร้อยเฮียแม่งตายอยู่คนเดียว
มีสปริงใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
ใช่
รู้คำตอบรู้
รู้ได้ไงวะ
รู้ว่าเพราะอะไรมันเคยดีแล้วว่าไล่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 มาชัวร์เลยเลยพี่บอกว่ายาก
ใช่
เชี่ยร้ายกาจยังไม่ได้บอกว่าถูกเลย
ตามมือฮะ
เออ
บิ๊กมัม
ว้า
ถูกต้องแล้วผมเอ้ยแล้วมันพลิกมาว่ะอ๋อผู้หญิงก็มีคนเดียวนะ
ก็ตอนแรกจะถามว่าแพ้ไปหรือยังแต่พอจะถามจะแพ้ไปหรือยังแม่งก็เหลือไคโดบิ๊กมัมแล้วก็
หนวดขาว
ลูฟี่ไม่ใช่อยู่แล้วหนวดขาวก็โผล่มาก่อนเล่มสามสอง
หนวดดำไง
หนวดดำมันมันอยู่
มันผมมันมันเป็นจักรพรรดิทีหลังไง
ผู้ชาย
เฮียเมิร์ spoil อ่ะ
รู้แล้ว
ไอ้เชี่ยไม่
บ้าบ้าเหรอ
ไม่ใช่เฮียจะเล่นมุก
รู้เฉลยแล้ว
แล้วไอ้เมิร์ดไม่ไปชี้หัวไอ้พี่
เอาไอ้
ไอ้ไอ้วะ
ไอ้เหี้ยมันปล่อยเนียนก็ได้ไอ้เหี้ย
มันไม่ทันคิดไง
แต่ไอ้เฮีย
รู้แล้วเนี่ย
อย่าทำโทษผมก็เลย
เสียเหลี่ยมไอ้นี่เสียเหลี่ยม
แต่ประเด็นคือ
เสียเหลี่ยม
ตอบได้แล้วเฮียรู้แล้วเพราะไอ้มี่มันไม่มันไม่มี clue เลยว่ามันคือตัวอะไร
ครับ
ไอ้เชี่ยมันมันไม่ทันคิดไง
แล้วไอ้เมิร์ดไม่แบบ flow เลยนะ
ไม่แบบ
เอาจริง
หนวดดำมันมันผมอยู่หนวดดำมันมันผมอยู่
มันบอกหนวดมันบอกหนวด
เป็นสี่จากฟ้าก็หนวดดำแล้วเหรอแล้วมันจะใช่ได้ไงกันเนี่ย
แล้วไอ้พี่หันไปมองพอดีเออ
แล้วตอนนี้รู้ใช่ไหมตัวอะไร
รู้แล้วหนวดด
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
ไอ้เชี่ยมือแม่งโยนเกมจัด
เสียเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยโคตรโยน
โยนเกม
เอาตัวอะไรครับ
เมลามี
เออเวลา
เออโอ้โห
เฮ้ยแต่เฮียมาแม่งได้อยู่
เออมันก็กว้างอยู่นะ
ำหมดยังอ่ะ
ตอนตอนแรกเมิร์ดจะถามเพิ่มแล้วพอบอกว่าไม่ใช่ผู้ชายแต่หิมะไม่บอกว่าแต่ไม่ได้แปลว่าเป็นผู้หญิงเขียบบิงพัมช่วย
เฮ้ยมาหน้าตามกฎเพราะว่ามี่ต้องถือว่าแพ้
ใช่
เพราะว่ามี่
อะไรวะ
ไม่แม้แต่ใบมี่ยังใบไม่ได้เลยของเฮียมันใบลงไปแล้วเพราะเฮียตอบเฮียก็ได้ที่สามอยู่ดี
อะโดนไอ้เหี้ยเก่งนะมึง
อันนี้
นี่แต่หนวดหนวดดำไปหนวดดำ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 บาดแผลที่กลางหัวคือความอับอายนี่แม่งเล่นหลังสุดแม่งโดนเท่าไอ้เมิร์ด
แต่งหน้ามาทำไมเนี่ยแต่งมาให้โดนวาด มั่นใจว่าจะชนะดิ
รวมคะแนนแล้วเฮียมาร์กอะได้ห้าคะแนน
เฮ้ย
ไม้ได้สี่คะแนน
เฮ้ย
มี่ได้สี่คะแนนเฟิร์สได้สาม
ไม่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 เอางี้ดีกว่าช่วยพูดทีว่าใครที่หนึ่ง
เดี๋ยว
เอาตบมือครับตบมือที่หนึ่งครับผม นี่ไง เป็นพี่คนโตให้แบบและก็จบไปแล้วกับฉันคือใครใน One Piece นะครับผมศึกสายเลือดนี้ยังไงถ้าใครชอบพี่พี่น้องๆผมมาเล่นนะผมก็คอมเมนต์บวกหนึ่งก็ได้เลยนะผมจะได้หาอะไรมาเล่นกัน แล้วก็อยากให้เล่นเกมไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกได้ และสุดท้ายอย่าลืมโอวันติน X One Piece นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย